เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Vios ครับ สวยเงากริบเลยทีเดียว แม็กก็แม็กโตโยต้าครับเดิมๆ 1.5S ครับ ตัวท็อป ไมล์ดิจิตอลนะครับ มีแอร์แบ็กระบบเบรก ABS รถบ้านๆนะผู้หญิงใช้ขี่ไม่ช้ำขับไม่โลครับ สวยเดิมพร้อมใช้ได้เลย ใช้ดีใช้คุ้มครับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันด้วย ไม่เคยแก๊สครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แอร์เย็น ช่วงล่างดี ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อกันประจำ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ภายในสะอาดนะครับเบาะหนังไม่ขาด เครื่องเกียร์ดีมาก ภาษีถึงปีหน้าครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ราคาเปิดไว้ที่ 79,900 บาทครับคันนี้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ